นะครับฟันคุดเริ่มเป็นหนองด้วยครับ
ยังมีติดตามหลายคนครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มเพชรขวัญชัยศิษย์เจ๊ปิ๋วที่หลังเห็นว่าเป็นนักชกยอดกตัญญู
ตอนนี้เขาบอกว่านะครับขาวนะครับผมไม่รู้ใครนะครับ ว่า เอาเปลือกมะม่วงหิมพานต์
เขาเคยคุยกับเราหลังไมค์จำได้ไหม
ต้มนะครับแล้วก็ใส่เกลือ
ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปชกที่อื่นเท่าไหร่นะครับจะมาชกแต่ไทยไฟท์
แล้วก็บ้วนปากนะครับแล้วจะ หายขาดนะครับ เดี๋ยวลองครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็คือชกมวยหาเงินแล้วก็
นี่ครับดู
ดูแลคุณแม่ไปด้วย
ต้มนะครับต้มประมาณ 15 นาทีครับ
เป็นนักชกยอดกตัญญูอีกคนหนึ่งนะครับใช่ครับวันนี้ก็จะเจอกับนักมวยเมียนมานะครับอย่างเต็กอูจอนะครับ
เดี๋ยวลองครับ นิดหนึ่งก่อนครับ ต้องเป่านะ
รวมไปถึงกิติศักดิ์ศิษย์ช่างเปา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาทายกันเล่นๆวันนี้กิติศักดิ์ศิษย์ช่างเปาเนี่ยแตกหรือไม่แตก
ฮะ ผมว่าแตก
แกมาทุกไฟแตกทุกไฟ จอมยุทธหน้าเปื่อยครับผม
ครับผม โอ้แต่ว่างวดนี้นี่เจอนักชกที่มาจากประเทศที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ประเทศศรีลังกานะครับก็คุ้นเคยว่ามีประเทศศรีลังกาแต่ว่าไม่คุ้นว่ามีนักกีฬาที่ชกมวยด้วย แล้วก็เดี๋ยวดูเพชรเอกพัชระยิมนะครับคืนนี้แลกเดือดกับสายน้ำเพชรมวยไทยเอ็กทีฟนะครับมันแน่นอน
ช่วงหลังเนี่ยเพชรเอกมาชกที่ไทยไฟท์ลีกที่แฟน